โคตรอยากให้ถึงวันเกิดเลยรู้ป่ะ
อ่ะตอนเนี้ย
ไม่อยากให้ถึงวันเกิดอะไม่อยากให้ให้น้องทายเหรอ
การอายุเท่าไหร่ มีคนรู้ป่าวว่าการอายุเท่าไหร่
ให้น้องทายเหรอ
สามสิบอย่างเงี้ย
พวกแกลองทาย
สามสิบ
ลองทายว่าพี่อายุเท่าไหร่
สามสิบ Happy Birthday นะครับ
เค้กสีเขียวหรือเปล่าครับพี่ไม่รู้เลยเนี่ยว่าเค้กพี่สีอะไร
ที่บูมให้ไปแล้วไงเค้กสีเขียว
ยี่สิบ เอาดี
ไอ้มีคนทายผิดว่ะ
ๆยี่ห้ายี่หก
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
คุณต้องเรียกกันว่าไอ้แก่ กัดเป็นแก่แล้วตอนนี้กัดแก่ผมสองปี
ทุกคนว่าพี่อายุเท่าไหร่
กัดแก่ กัดอันนี้ของฝันอีกอันหนึ่ง
อ่า เพื่อนหนูมาดูแล้วเย
หลับตาก่อนหลับตาก่อนห้ลับตาก่อนหลับตาก่อน
มาดูพี่
ทำไมเขาส่งให้อันเดียว นี่ทุกคนในการมันชอบอันนี้มาก แป๊บนึงนะ นี่ อ่ะการลืมตา
เฮ้ย เย้ ขอบคุณครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่นอนเหรอเย้
ผ้าปูที่นอน Easter Bunny คุณบ้ากันอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้นี่นี่
ชอบ เย้ ชอบ ทุกคนพี่ชอบไอ้ตัวนี้มาก คือ แบบชอบมากๆมากๆถ้า
ชอบจริงดูดิเนี่ยเคสก็ยังเป็นเนี่ย
ถ้าในอนาคตคือความฝันของพี่คืออยากแบบ collab กับตัวนี้มากอยาก
วิน่ารักนะผ้าปูเตียง
อยากให้ Love Potion แบบ collab กับตัวนี้ ในอนาคตในอนาคต น่าจะหลายล้านอยู่เนาะ เออใช่ไหมตัวเนี้ยเอเทนมันนี่
เฮ้ยเดี๋ยวจะใกล้เวลาเป่าเค้กแล้ว
อ่าเคปิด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 
ใกล้เวลาเป่าเค้กแล้ว ทุกคนรอแป๊บนึงเดี๋ยวเป่าเค้กพร้อมกัน
ขอบคุณนะ อันนี้อะไรของขวัญเนาะ
ไม่อันนี้ของอันนี้น้ำจิ้ม
ไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ซื้อให้อยู่แล้วเหรอ
เอออันนี้ของเล็กน้อย
ขอบคุณครับ น่ารักจัง
เบิกที่ไหนอ่ะ
เอาเงินไปโอนโทรศัพท์ไปโอน เฮ้ย สุขสันต์วันเกิดครับพี่การ์ดเอ้ยขอบคุณครับ ลูกชายหนูเกิดวันนี้ โอ
การพร้อมเป่าเค้ก
้ happy birthday นะคะพร้อมแล้ว
หรือยัง การพร้อม การพร้อมเป่าเค้กยัง
พร้อม เอาไปเก็บ
เป่าเค้กพร้อมคนดูคนดูทุกคนอย่าเพิ่งอวยพรการ์ดเดี๋ยวรอเค้กมาแล้วเดี๋ยวพร้อมกันโอเคสองทุ่มแล้ว
เอาไปเก็บ ต้องปิดไฟปะเนี่ย ต้องปิดไฟปะเนี่ย
การ์ดคุยกับคนดู
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะทุกคนพี่ไม่เคย
เอาไปเตรียมก่อน
พี่ไม่เคยเป่าเค้กพร้อมกับคนดูห้าพันคน ห้าพันคนก็คงแบบอยู่กันอย่างเงี้ย เป็นห้าพันคนนะ เป็นครอบครัว อ่าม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 าแล้วเราเป่าเค้กพร้อมกัน ใครที่เกิดวันนี้นะคะ ก็เป่าเค้กพร้อมกัน ไม่ใช่ โอเค
ไก่ปะ
ไก่กิน มึงมันจะเป่าเค้ก เย้ มีไก่ด้วย
ไปไหนหมดเหรอ
กำลังจะเป่าเค้ก ไม่รู้เหมือนกันมีเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยกูตื่นเต้นละ สองทุ่มแล้ว สองทุ่มแล้ว เฮ้ยสองทุ่มแล้ว อะไรของมันวะ อะไรกันไม่ได้อายุสามสิบเฮ้ยทุกคนตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น สีปากสวยไหม อันนี้ใช้ลิปออยล์สีฟ้าน่ารักไหม สุขสันต์วันเกิดค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เมื่อไหร่จะขึ้นมาวะสองทุ่มละ Happy birthday ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ สวัสดี เฮ้ยคนดูหกพันแล้ว มาเรามา เรามาเป่าเค้กออนไลน์เคยเคยเคยลอยกระทงออนไลน์ปะอันนี้คือเป่าเค้กออนไลน์ปีที่แล้วอ่ะพี่อ่ะไปจัดงานที่เซฟวันโคราชใช่ไหมคือปีเนี้ยตอนแรกก็จะไปจัดเหมือนกันแต่ว่าแบบของเข้ากระทันหันสินค้าแล้วก็ระบบหลังบ้านมีปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยแบบหุ้ย ก็เลยแบบไม่ได้ไปจัดที่เซฟวันเลย ในออนไลน์แทนแล้วกันนะทุกคนวันนี้ สองทุ่มแล้ว ไม่เห็นมันขึ้นมาสักทีเลย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำอะไร
ไหนอะไม่เห็นมีเค้กเลย
อะไร
ก็เขาจะ Happy Birthday กูไม่ใช่หรอมีเค้กไม่ใช่หรอ
ใครบอก
เอ้า
ไม่มีมึงให้กูขึ้นมา
ไม่มีหรอ
ไลฟ์ ใช่ทุกคน
แล้วคนรอต้องหกพันเจ็ด
รออะไร รอก่อนทุกคน
รอ มีไหมสรุป
มี
เอ้า
มีลิปออยล์กับน้ำหอมมาวันที่หก
<laughs> ขายของ
มีอะไรบอกอีกอ่ะหลับตาหลับตา
อะไร อ่า
อ่ะหลับตา
อ่าหลับตาหลับตา
หนึ่ง สองไอ้นี่หลับจริงมั้ยเนี่ยทุกคนคนดูดูการให้ว่าการ์ดหลับจริงหรือเปล่าให้ให้การ์ดหลับตาก่อน หลับนะคนดูดูนะ
เฮ้ยกลัว
หลับอย่าเพิ่ง
มึงกลัว
ห้ามลืมคนดูต้องบอกว่าห้ามลืมนะ
ฮะคนดูบอกห้ามลืมแล้วกูจะดูคอมเมนต์ยังไง
ไม่คนดูบอกว่าต้องหลับตา
อ่าไปยืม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 
หลับหลับนะ
หลับหลับตาดิการหลับตา
หลับอยู่
หลับอยู่นะคนดูนะ
เฮ้ยกลัว
เอายืนแล้ว
พวกมึงชอบแกล้งกลัว เฮ้ยกลัว
มากันไปกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ห้ามลืมนะห้ามลืมนะ
ห้ามลืมนะ
ห้ามลืมนะ
พึ่งนะพึ่งนะ
ห้ามลืมนะ
จนกว่าจะบอก
ตื่นเต้น เดี๋ยวนะ ทีให้สัญญาณนะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
มึงกูกลัวกูตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อไม่มีเลย
เสียงไลเซอร์มาดิ
แป๊บนึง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 
มึง กลัว
รอตอนเช้าก็ได้ มายาวเลยแหละ
เอายังอ่ะ
เอา
เอายังเปิดตาเลย
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อุ้ยจะร้องไห้
Happy birthday to you
เอาคนดูไปด้วยเอาคนดูไปด้วยอย่าลืมคนดู
อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่
ยี่สิบ
เป็นคำตอบที่
ที่
อุ้ยเค้กน่ารักมากโอเค
เค้กเทียนละลายแล้วว่า
อธิษฐานก่อน ขอให้พวกเรามีความสุขมากๆ แล้วก็คนดูด้วย
ไม่รู้
สาธุ
เย้
ไหนบอกไปตลาดกันไง
ฮะ
เซฟวัน
เซอร์ไพรส์
อ๋อ
เซอร์ไพรส์จริงไม่มีอำ
เอ้ย
อวยพรซ้อการหน่อยเฮียตุง เป็นตัวแทน
โอ้ยไม่โดนแทนคนเลยให้กูตายคนเดียวเลยไม่เอาครอบครัวก่อน
ครอบครัวเดี๋ยว ก็ขอให้น้องสาวของเฮีย เอ่อมีความสุขมากๆตอนนี้มีทุกอย่างหมดแล้วแล้วก็ดูแลสุขภาพนั่นแหละโอเคมีความสุขมากซอการ์ดขอบคุณมากครับ
เอาทีละคนเลยแล้วกัน
เก่งมากๆหมวยอ่ะต่อไป
สูงเลยสูง
แต่แต่แป๊บนึงอันนี้คือเลี้ยงคนเลี้ยงเลี้ยงเหรอเลี้ยงเหรอ
ไม่แล้วเดี๋ยวตาคนทางบ้าน
อ๋อโอเคโอเค
มีหมดแล้วอ่ะขอให้ ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้เอ่อทำตามความฝันได้แล้วก็ กินของอร่อยนอนหลับฝันดีทุกคืนครับ
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
พี่กันได้
ก็ขอให้ซอเป็นซอที่น่ารัก เป็นเพื่อนที่น่ารัก แล้วก็ของคนดูทุกคนดูแลสุขภาพด้วยครับอี
มามามาไม่มาอีกมาอีกเอา
ไอ้เต้
เต้เต้
เต้ใหม่เต้ใหม่เต้ใหม่
ไม่ เรียกกันเลย ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีต่อไป แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะ
ขอให้มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
เอ้ย
เซฟวันเซฟวัน
เ
ไอ้วัน
อันนี้พี่ปัน
ไอ้ปันมามามาครอบครัวนี้มา
ครอบครัวนี้
ครอบครัว ร่างกายที่ดี
จิตใจที่ดี
มาพร้อมกับฟิตเนสการจะ
อะไรเนี่ย birthday กัน
ไปไปฟิตเนสนะครับ
โอเคโอเค
อีเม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 
เฮ้ยอย่าหยุดเขินหยุดเขินก่อน หน่อยเรา อวยพรเร็ว
คนดูเยอะอยู่
อวยพรเร็วเมย์
ไม่ได้ ขอให้
อันเนี้ยกูไม่ได้เขินคนดู
สามสองหนึ่ง
ขอให้ซอเป็นพี่สาวที่ดีแบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆทุกคนมีความสุขมากๆ โอเคดูแล
ชีวิตมีแต่รอยยิ้มยิ้มเยอะ
เออ
ปิดด้วยเจที่แก่ที่สุดในนี้
พี่โบพี่โบ
ๆพี่บัวพี่บัว
พี่ขอให้ซอการนะคะ สดใส ล่าเริง มีรอยยิ้มเยอะๆแบบนี้ เป็นที่รักของทุกคน
เย้
เป็นซอใหญ่ของ Love Potion เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะ
เย้ ไอ้การมีพี่ว่า ทีม edit มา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  มากล้องมากล้อง
ตัวแทน edit แล้ว
ไม่ไม่ขอเงินเดือนเพิ่มไม่เอานะ มึงมาแบบนี้ไม่เอานะ
ไม่
กัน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 
สวัสดีครับทีม edit ครับผมครอบครัว ขอให้พี่การมีความสุขมากๆครับผม
ขอให้พี่การถูกหวยทุกงวดครับผม
จะตัดคลิปให้ปังๆทุกคลิป
ไอ้นาไหม อะไรอีกอะไรอีก
จะตัดคลิปให้ปังๆทุกคลิปครับ
เอ๊
อ่าการ์ดคุณดูทางบ้านนะคุณดูทางบ้านอ่าการ์ดเอา
คนดูทางบ้านเลย
อ่าการ์ดอ่านนะ
ไอ้การอ่านมาหมดแล้ว อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน ขอบคุณมาก คือเที่ยวที่การอ่านเนี่ย คนทุกคนเนี่ยจะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็ขอให้พักผ่อนเยอะๆเออ <laughs> ชอบมากค่ะอวยพรนี้ โอเค ทุกคนขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็ Happy Birthday แบบออนไลน์กันเนาะ เพราะว่าจริงๆ ตอนแรกเราอ่ะจะไปจัดกันที่เซวันที่โคราช แต่ว่ามีแบบมีของกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาก็เลยแบบไม่ได้ไปจัดที่เซวันเหมือนปีที่แล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นออนไลน์ไปแทนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทางบ้านมากๆสำหรับวันนี้ เออเย้ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่เกิดวันนี้ด้วยอ่ะก็คือ ไอ้โก้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆที่วันนี้แบบ เออ มีคนยังจำวันเกิดได้ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบคอมเมนต์รูป คอมเมนต์วิดีโอ แบบขอบคุณจริงๆที่แบบยังนึกถึงกันยังจำกันได้เนาะ ปีนี้ก็จริงๆพี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว อืม ไม่อยากบอกเลย
ยังสาวอยู่ยังสาว
วันนี้พี่วันนี้พี่ก็อายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเคยทำคลิปหรือว่าเคยทำคอนเทนต์อะไรที่แบบว่า มันไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีต่อน้องๆ พวกพี่พร้อมจะปรับปรุงกัน แล้วก็รวมถึงกลุ่มพวกพี่ด้วย คือทุกคนน่ะ เกิดมามันไม่มีใครแบบถูกเสมอหรอก แต่ว่าพี่ก็จะเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีขึ้น แล้วก็ให้น้องๆได้ทำตามกันได้ ในอนาคต แล้วก็สำหรับวันนี้นะ ทุกคนขอบคุณมากๆ ที่แบบว่าเข้ามาดูนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วคอย support ให้กันเนี่ย ที่ทุกคนคอมเมนต์กันอยู่คือดีใจมาก ที่เข้ามาในวันนี้นะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็เห็นทุกคำอวยพรนะคะ ขอบคุณมากจริงๆจากใจ เออ เย้
เย้
เย้ โอเค เอ้ย น่ากินนะเนี่ย ของใครเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ให้คนอื่น
อ๋อ
เรากินไม่ได้
อ๋อโอเค
เรากินคลีนเฮ้ยยา
อันนี้น่ากินวันหนึ่งไง
โอเคโอเค
เฮ้ยทุกคนน่ากินมาก
เก็บ
เย้ ขอให้ทุกคนเจอคนรอบข้างที่ดีเหมือนกัน แล้วก็วันเกิดการ์ดปีนี้ไม่ขออะไรมาก แค่อยู่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็ไลฟ์สดเหมือนเดิม จบ
ได้ทุกปี
เออไลฟ์ทุกปีปีที่แล้วก็ไลฟ์ อันนี้โกรธปะ
โชก
อ๋อ อันนี้โชก อันนี้โกรธ
เก็บด้วย
ขอให้สิ่งที่ทุกคนอวยพรมา กลับไปที่ทุกคนนะคะ
อืม
ก็ผ่านอีกหนึ่งวันแล้วเนาะวันเกิดเรา ยังยังไม่ผ่าน
ไม่ใช่เราการ์ดคนเดียวการ์ดแก่
เป็นไงการ์ดเกิดยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
อยากได้ลิปอยากได้น้ำหอม
พักผ่อนได้เยอะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้วันนี้ไม่ได้ขายทุกคนวันนี้มาไลฟ์
วันนี้มาไลฟ์ Happy Birthday เนี่ยเดี๋ยวทำกับข้าวกินกัน พี่ดีขอบคุณค่ะ
นี่ดูดูผมให้ดูผมให้ดูนี่เขายืนรออยู่
รอกิน รอกินข้าวทุกคน
เออรอกินข้าวพร้อมกัน
เย่ใครเกิดวันนี้หรือว่าเกิดเดือนนี้ Happy Birthday นะคะ มีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะทุกคน ใครที่เกิดในเดือนนี้นะ หรือว่าเกิดวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้
เจอกันวันที่หกทุกคน
วันที่หก
สองทุ่ม
อุ๊ย บอกได้ไหมเนี่ย น้องถามวันที่หกมีปลายทางไหม
มีมีปลายทางด้วย
มี
วันที่หกมีปลายทางนะทุกคนเปิดปลายทางแล้ว วันที่หกวันแรกตอนสองทุ่ม
เฮ้ยชอบวันนี้จัง น้องบอกว่า เมื่อเราเป็นดอกไม้ที่เบ่งบานงดงาม ผีเสื้อก็จะมาแล้วต่อให้ผีเสื้อ ไม่บินมาดอกไม้ก็จะยิ่งงดงามอู้ขอบคุณค่ะ เป็นคำคมที่ดีมาก เกิดเดือนนี้วันที่เก้าของ Happy Birthday ทุกคน
แก่แล้วการ์ดแก่แล้ว
ไม่แก่
การ์ดแก่แล้วการ์ดแก่กับซุงตอนนี้ก็สองปีแล้ว หน้าพี่ไม่เหมือนคนยี่สิบเจ็ดเลยหน้าพี่เหมือนยี่สิบเอ็ด
เฮ้ย จริงเหรอ โอเค พี่ดีใจแล้ววันนี้ถือว่าเป็นคำอวยพรที่พี่ดีใจมาก
เฮ้ยมีคนมา Happy Birthday เต็มเลย
เฮ้ยขอบคุณทุกคนการ์ดเห็นแล้ว แบบการ์ดลงลงรูปกับลงคลิปไปขอบคุณที่แบบมาคอมเมนต์กัน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุข
รอบที่สามสิบเดี๋ยว เดือนหน้า เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวปีหน้ายี่แปดแล้ว
วันเกิดซ้อต้องมีเซอร์ไพรส์แล้วไหมคะ
เซอร์ไพรส์อะไร
วันที่หกสองทุ่มเดี๋ยวพร้อมในไลฟ์ก็ได้ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในไลฟ์ดีกว่า
อ่า โอเคโอเค เออโอเคจบทุกคนผ่านผ่านไปแล้ว
ผ่านแล้วยาวอะไรอ่ะ
นี่ไม่เอาอะไรไง
ก็อยากได้อะไรอ่ะ
ซอสู้สู้สู้สิ เดี๋ยวเราลุยกันต่อทุกคนกับวันที่หกนี้ ใครที่ซื้อไปแล้วเข้ามาให้กำลังใจกันได้วันที่หกนี้เดี๋ยวเรามีนัดกันเนาะวันที่หกเดือนเจ็ด ตอนสองทุ่มเปลี่ยนเวลานะไม่ใช่สิบโมงเช้านะทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยสิบโมงเช้าพี่มี
ใช่ เราก็ได้ไม่ต้องตื่นแล้ววันนี้
มี lip oil กับน้ำหอมตอนสิบโมงหรอไม่ใช่รอบรอบวันเสาร์นี้จะเป็นตอนสองทุ่มแทนนะคะ
อืม
สองทุ่มตรงมี lip oil แล้วก็มีน้ำหอมเหมือนเดิมเลยแต่ว่าบอกไปก่อนว่า lip oil ที่เข้ามารอบนี้นะคะก็คือจะขาดตลาดยาวๆเลยจนถึงประมาณช่วงเดือนหน้า
ถ้าหมด
อืม
ถ้าหมดรอบนี้ก็จะขาดประมาณหนึ่งเดือน
คิดว่าพี่การสิบแปดมาตลอดน่า
โอ้อวย อันนี้อวย
<laughs> อันนี้อวยอันนี้อวยพรุ่งนี้แข่งแข่งฟุตบอลโอเคขอให้ชนะ
<laughs>
ไม่ชนะก็ขอให้แกได้ประสบการณ์
เธอยิ้มคนเดียวโลกสดใสมากเลยยิ้มบ่อยๆนะคะ เตรียมซื้อลิปออยให้แฟนค่ะ
ซื้อสีอะไรอ่ะ
ขอให้สิ่งกับสิ่งไว้พอแล้ว
วันนี้พี่ทาสีฟ้านี่
ท่าน
สวยไหม โอเคเรา เตรียม
On your bad day I'm here for you
เตรียมกินข้าวไหม เฮ้ยทุกคนวันเสาร์นี้มีปลายทางด้วยนะ
อ่าใช่เปิดปลายทางวันแรก
เออวัน <coughs> วันวันวันเสาร์นี้มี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 ปลายทางด้วย
เปิดปลายทางในต๊อกต๊อก
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะแบบไม่คิดเลยว่าอายุจะยี่สิบเจ็ดละ
เราทำไมคิดว่าอายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
แป๊บเดียว
เออทุกคนเวลามันผ่านไปไวมากเลยนะเว้ยพี่จะบอกให้
วาร์ปเดียว
แบบพอขึ้นตัวเลขเลขสองปุ๊บอะเวลามันโคตรผ่านไปไวอะเดี๋ยวพอขึ้นเลขสามก็คงไวกว่านี้เนาะ
ถามพี่ปันเนี่ย
ไวป่ะพี่ปัน
โอ้ วิทย์เนี่ยแหละ
เออเฮ้ยแต่มันรู้สึกแบบรู้สึกดีมากนะคือมันไม่ได้รู้สึกที่แบบมันมันแก่ขึ้นแต่มันรู้สึกว่าเออเราก็ใช้ชีวิตมาถึงยี่สิบเจ็ดปีได้แล้วอะ มัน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 เป็นความภูมิใจที่แบบ
อืม
เออเราก็ยังผ่านมันมาได้เว้ย
ยี่สิบเจ็ด ไม่มีอะไรแน่นอนใช้ชีวิตให้เต็มที่
เออ เออมันไม่มีอะไรแน่นอนเออวันนี้สิ่งที่พี่อยากจะบอกทุกคนอีกหนึ่งเรื่องก็คือ ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนแต่สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเรามันจะผ่านมันมันเราเราจะผ่านมันมาได้เว้ยอย่างพี่เนี่ยยี่สิบเจ็ดปีแล้วเออพี่ก็ผ่านมันมาได้ แล้วก็จะผ่านไปต่อแต่วันวันเสาร์นี้เราจะผ่านไปต่อได้ไหมไม่รู้
ได้
<laughs> รอดูรอดูใครที่แบบว่าซื้อไปแล้วอะไรเงี้ยทุกคนวันเสาร์ก็มาให้กำลังใจกันได้นะตอนสองทุ่มตรงแล้วก็สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจริงๆเรามีหลายเซอร์ไพรส์นะจริงๆเรามีพรีเซนเตอร์ด้วย
<laughs> บอกหมดอีกแล้ว
จริงๆเรามีพรีเซนเตอร์
ใช่ใช่เรามีพรีเซนเตอร์ด้วยอ่ะ
เรามีพรีเซนเตอร์น้ำหอมด้วย
เอามีพรีเซนเตอร์หลายคนพรีเซนเตอร์ด้วยไม่ได้มีคนเดียว
เออ ประมาณช่วงปลายเดือนเออเดี๋ยวทุกคนทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละตอนนี้
ไม่ไม่รู้กลางเดือนกลางเดือนกลางเดือน
เออ เออเรามีพรีเซนเตอร์น้ำหอมด้วย
อืม
ประมาณนี้อ่าโอเค
มี lip oil ด้วย
น้ำหอมมาไหมมาค่ะมาน้ำหอมมาน้ำหอมมา
เข้าพร้อมกันเลยวันที่หกสองทุ่มครับตอนสองทุ่ม
เข้าพร้อมกันวันที่หกแต่ว่า วันที่หกเนี้ยน้ำหอมเข้าไม่ได้เยอะมากน้ำหอมจะเข้าประมาณอีกทีวันที่สิบสี่ที่แบบเข้ามาเข้ามาเยอะๆคือวันที่สิบสี่แต่ว่ารอบนี้ค่ะใครที่รอพวก
อืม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 
lip oil ใช่ไหมก็คือเข้าวันวันเสาร์ตอนสองทุ่มนะทุกคนอย่าดูผิดนะมันไม่ใช่ตอนสิบโมงนะรอดูในช่องเลิฟก็ได้ค่ะ
วันเสาร์สองทุ่ม
ใช่ก็คือ มี feedback บอกมาว่าอยากให้พี่ๆเนี่ยลองไลฟ์ตอนช่วงแบบค่ำๆดูบ้างเราก็เลยอ่าอ่าเป็นสองทุ่มแล้วกัน
เผื่อคนขี้เกียจตื่นเช้า
เผื่อคนขี้เกียจตื่นเช้าเพราะว่านี่ล่าสุดกัดไปเชียงใหม่มาใช่ไหมแล้วน้องๆบอกว่าพี่ทำไมพี่ชอบไลฟ์ตอนเช้าอยากให้ลองอยากลองเป็นตอนค่ำบ้างเพราะว่าตอนเช้าแบบทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคงั้นเปลี่ยนเป็นสองทุ่มดูแล้วกัน
ขี้เกียจตื่นวันอาทิตย์ อืม
ซึ่งวันที่หกเนี้ยนะคะทุกคนก็คือจะมี lip oil เข้าครบทุกสีเลยแล้วก็หมดจากวันที่หกใช่ไหมคะของขาดตลาดยาวๆเลยหนึ่งเดือนเต็มๆ
อืม
อืมเข้าอีกทีคือเดือนหน้าเลยเพราะว่าผลิตไม่ทันนะสำหรับตัว
อืม อยากได้น้ำหอมวันเดียวกันเลยครับวันเดียวกันกับลิปออยเลยพร้อมกันเลย
lip oil ใช่ นี่ มาพร้อมกันเลยนะคะทั้ง lip oil แล้วก็น้ำหอมเนาะวันที่หกนี้เจอกันนะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามครบ
ใช่ครบ
ลิปออยครบทุกสี
เข้ามากี่แท่งครับประมาณหลักหมื่นชิ้นอืมแต่ถ้ารวมทั้งตลาดเลยก็หนึ่งแสนประมาณหนึ่งแสนกว่าๆแต่พี่คาดว่าน่าจะหมด
มันต้องแบ่งไปให้ห้างด้วย
อืมต้องแบ่งไปให้ห้างเพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้เราลงห้างกันแล้ว
อืม
อ่ะแล้วก็มารอลุ้นกันว่าเอ้ยจะมีลงที่ไหนบ้างอะไรอย่างงี้นะทุกคนมาเดือนไหนเอ่อของทั้งหมดนะคะทุกคนจะมาในวันที่หกนี้ก็คือวันเสาร์ตอนสองทุ่มแต่ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวมาไลฟ์สด
เดี๋ยวมาไลฟ์สดตอนสองทุ่มเดี๋ยวพี่มา spoil ก่อนอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมา spoil กันก่อนแต่ว่าทุกคนลองไปติดตามช่องเลิฟได้เพราะช่องเลิฟจะบอกวันที่บอกทุกอย่างแล้วก็คอย remind ทุกคนด้วย
ช่องเลโพชั่นช่องเลโพชั่นจะบอกข่าวสารหมดเลย
ใช่ เฮ้ยลงห้างแล้วใช่เดือนนี้เลิฟโพชั่น
ทยอยลง
เรียกว่าทยอยลงแล้วกันยังไม่ได้ลงครบทุกสาขาแต่ว่าใกล้ๆจะทยอยลงแล้วก็เดี๋ยวลองเช็ค
อืม
feedback ก่อนว่าน้องๆบางคนอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันได้ว่าแบบอยากให้ลงห้างที่ไหนจังหวัดไหนอะไรอย่างงี้
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเราไปคุยวันที่สี่เราก็ไปคุยอีกที่นึงแล้ว
วันที่สี่เราไปคุยอีกที่นึงแล้วก็วันวันอาทิตย์อาทิตย์หน้าเราก็ไปคุยอีกที่นึง
น้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะซื้อง่ายขึ้น
อืม ระยองกดไม่ทันเลย <laughs> วันเสาร์นี้ค่ะทุกคนตอนสองทุ่มครบเลยร้านพี่เต้ร้านตัวทงตัวแทนมีด้วยแล้วก็มีน้ำหอมมี lip oil ด้วยไอเต้มีมึงมีป่ะน่ะ
มีก็วันวันเสาร์อะ
อืม ใช่ถูกต้องเตรียมตัวเลยทุกคนคือน้ำหอมมีสามกลิ่นเข้าเหมือนเดิมนะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์
เตรียมตัวสองทุ่มอ่ะ
ร้อยห้าสิบเก้าทุกคนร้อยห้าสิบเก้าบาท
สาม ร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วก็ lip oil นะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนเดิมเลยเข้าครบทุกสีหมดแล้วก็คือหมดเลยเข้าอีกทีนึงประมาณ เดือนหน้า
ช่วงต้นต้นเดือนหน้า
ใช่ของของของจะขาดยาวๆเลย
<laughs> ขายดีเกิน
แฮมแฮมและซอการขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอดูพรีเซนเตอร์ด้วย
เออเราดูพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์นี่พี่ซุงแบบพาดู
รอดูพรีเซนเตอร์ด้วย
present
มา
อ่าโอเค
มึงไม่เหลือให้กูเล่นอะไรเลย
ซอปลูกต้นไม้เออไปดูคลิปพี่ซุงพี่ปลูกต้นไม้ไปวันนี้ ซื้อ lip oil แล้วเย้
เข้าห้างไหนบ้างเดี๋ยวมาบอกอีกทีครับเข้าห้างไหนแต่ว่าตอนนี้มีหลายห้างแล้วก็มีหลายที่แล้วก็มีหลายสาขามากคือทุกอันที่ทุกคนรู้เห็นนั่นแหละคือเราแทบจะพยายามทยอยเข้าเกือบทั้งหมดละ
อืม ใช่ แม่ลองใช้น้ำหอมเบอร์ศูนย์สามแม่บอกว่าหอมมากตอนนี้แม่ยึดไปใช้เองแล้วค่ะโอ้โหนี่พี่ก็ใช้เบอร์ศูนย์สามศูนย์สามแบบคนกลับมารีวิวเยอะมาก
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนนี้
แบบตอนแรกตอนแรกคือคิดกันไว้ว่า
ไม่ไปเชียงใหม่พกไปแต่ศูนย์สามไงลืมเอาศูนย์ศูนย์สองไป
คิดว่าศูนย์หนึ่งไม่แต่ฉันใช้ศูนย์สองไงวันที่ใส่เสื้อสีขาวคนนั้น อ่ะทุกคนรอลุ้นรอลุ้นเดี๋ยววันที่หกนี้นะคะใครสายปลายทางใครที่แบบอยากให้พี่แบบเปิดปลายทางอะไรเงี้ยก็วันที่หกโหแล้วกัสจำได้ว่ามีคนเยอะมากที่รอกดปลายทางกันนะเนาะ
โอ้คนกดกันสี่ห้าพันอะเราไปไฟมาจนได้
เออ พักผ่อนเยอะๆนะขอบคุณครับทุกคนขอบคุณมาก แรง support ที่ดีที่สุดก็คือทุกคนแล้วก็คนรอบข้างเชื่อพี่
นะเขารอกินข้าวกัน
โอเคไปกันต่อเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวทุกคนอยากเห็นไหมนี่เพื่อนๆรอกินข้าวอยู่ โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราน่าจะมีถ่ายคลิปกับอาจุมาเนาะอาจุมาแล้วก็ทัชชี่เดี๋ยวเอาคลิปมาฝากแล้วก็เดี๋ยวจะ
อ๋อใช่
spoil ลงเรื่อยๆถ้าพี่ว่างๆเดี๋ยวมาไลฟ์ต่อจริงๆเพิ่งไลฟ์ไปวันอาทิตย์ เออเฮ้ยพี่พี่กรณ์เล่น TikTok แล้วนะ
แฟนแฟนพี่กรณ์พี่แคทพี่แคท
แฟนแฟนพี่กรณ์ แฟนแฟนพี่กรณ์เล่น TikTok แล้วทุกคนเห็นปะ
พี่กรณ์วันนี้โทรไปหาบอกพี่มีไลน์ไม่มีทำไม่เป็น ไม่เล่นอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสอนใหม่ เดี๋ยวทำสร้างช่องให้ ไป บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันวันที่หก
พี่กรณ์เล่นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่กรณ์แต่ว่าเป็นเป็นเป็นแฟนเป็นแฟนพี่กรณ์เออชื่อพี่แคทพี่แคทพี่แคทถ่ายพี่กรณ์ลงอยู่กัดกัดไปดูอยู่แอบไป
แฟนพี่แคทพี่แคท
repost ให้อยู่ น่ารักมากเหมือนพี่กรณ์กำลังดูคลิปซุงกับการ์ดนั่งพูดเลยอยู่แล้วพี่
สรุปความเป็นจริงพี่กรณ์ดูการ์ตูนอยู่
เออ สรุปไม่ใช่ดูคลิปพวกเรานะ
พี่กรณ์ดูการ์ตูนอยู่
อ่าเรื่องน้ำหอมกินไหนอ่าโอเคเดี๋ยววันที่หกมาเจอกันเดี๋ยวพี่แนะนำให้ แต่ถ้าใครที่เป็นสายแบบไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแนะนำศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองศูนย์สามจะเป็น feel แบบว่า
ทำงานไปเที่ยว
จะเป็น feel ทำงานกับไปเที่ยวเอออ่ะบ๊ายบายทุกคนเจอกันนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันวันที่หกนี้
ไลฟ์ช่องนี้เลยทุกคนช่องนี้แหละ
ช่องนี้ช่องนี้กับช่องเลิฟช่องเลิฟโพชั่น
สองช่อง
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกันขอบคุณมากๆนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
การจะไปเมาส์กับเพื่อน
อะไรล่ะ